รีวิวเครื่องนวดหน้าตามน้องลิซ่าค่ะ เมื่อเช้านี้นะคะ เปิดปี สองพันยี่สิบหก มา เห็นน้องโพสต์คลิปนี้แล้วใจฟูมาก ได้เห็นหน้าสดของน้องลิซ่าที่น่ารักมากๆ ในคลิปนะคะ น้องเริ่มตั้งแต่การตื่นนอนแปรงฟันทาครีม แล้วใช้เครื่องนวดหน้าตัวนี้เนี่ยแหละค่ะ เครื่องนวดหน้าแบรนด์นี้เนี่ยเซเลบระดับโลกก็ใช้นะคะ ซึ่งชีได้สิ่งนี้มาเป็นของขวัญจากพี่จิ๋วจิ๋วค่ะ พี่จิ๋วบอกว่าถ้าชีมีเครื่องนวดหน้าตัวนี้ ไม่ต้องมีตัวไหนแล้วบนโลก ป้ายยากันแรงมาก แล้วชีเห็นน้องลิซ่าใช้เมื่อเช้านี้ใช่ไหมคะ คลิปนี้ก็เลยจะมารีวิวให้ดูกันค่ะ ซึ่งชีก็ใช้เครื่องนวดหน้าตัวนี้มาประมาณ สอง เดือนกว่าแล้วนะคะ ชีก็จะลงสกินแคร์ตามปกติเลยค่ะ เริ่มต้นที่น้ำตบเซรั่ม eye cream แล้วก็ครีมค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยทั้งไลน์สกินแคร์ที่ชีใช้เป็นของ เอส เค ทู นะคะ รุ่น แอล เอ็กซ์ พี ค่ะ คือไลน์เนี้ยเขาจะใส่พิทราที่เข้มข้นมากขึ้นนะคะ ใช้แล้วก็จะช่วยในเรื่องความแน่นของผิวค่ะ แต่ส่วนตัวชีเพิ่งได้ลองใช้มาประมาณ สอง week ชอบยังไงเดี๋ยวมารีวิวให้ฟังกันแน่นอนค่ะ แต่ที่ชอบแน่ๆเลยคือเครื่องนวดหน้าของ Medicube ตัวนี้ มันเป็น feel เหมือนได้ทำทรีทเมนต์เองที่บ้านค่ะ ผิวก็จะดูฟูขึ้นนะคะ แล้วเขาก็จะมีหลายแสงด้วยค่ะ แต่เท่าที่เห็นเนี่ยน้องลิซ่าใช้สีแดงนะคะ จะเป็นโหมดที่ช่วยให้หน้าเด้งใสค่ะ สรุปง่ายๆเลยนะคะ เครื่องนวดหน้าตัวนี้ก็เหมือนการลงสกินแคร์ให้ซึมลึกขึ้น ช่วยเรื่องความกระชับเล็กน้อย แต่ใดๆผลลัพธ์มันก็ไม่ได้เหมือนไปคลินิกนะคะ